ปลายหางหม่องไฟตกกับมีรอยกงนะครับ
ทีมงานปู่เนานะครับ
สิงห์ขนองนา
ปู่เนาบวกศิรินภานะครับ
ฟ้าเพื่อนๆครับ
ปู่เนานะครับ
ฟ้าพื้นเดียว
ขอแห้งหนึ่งมาไฟใส่นะครับ
ลงบอกไหลครับ นี่เส้นขาวๆนะพี่น้องฝังตัวลงมาแล้วนะครับเบื้องตะเกียบด้านขวามือนะครับนี่คือตำแหน่งหางครับ โอ้ หมองไฟมัดเนี่ยมัดหนักก่อนพี่น้องปัจจัยสร้างนี่เยอะนะครับ เหนือปากขาวๆเป็นแค่บางๆก่อนตั้งๆนะพี่น้องมันจะเบียดด้านซ้ายมือครับ หนักเลยครับหนักเลย เอาตัวเลขที่คุยกันนะครับเป็นไปก็ได้ครับสรุปสุดท้ายแล้วพี่น้อง เชิญรับประทานให้กำลังใจในบางในลำดับต่อไปครับทีมงานของสิงห์ขนองนาในนามของคนขายถ้วยครับออกไป
ไม่เป็นไรครับ เชิญครับ ขออนุญาต บั้งไฟล้อมคนล้อมขึ้นสูง
ครับเพียง10นะครับพี่น้องครับ
เวลาได้หลายเวลาได้เยอะ
ทีมงานปู่เนา บวกศิรินภานะครับ
นภา ขอให้งานจงโชคดี3 2 1
ไปลงมา ไปลงมา ไปลงมาไปลงมาตามเขาลูกตามเขาตามเขาลูกตามเขาตามเขา ที่นี่เลยนะครับ
ไปว่าสิจับนี้เจ้าว่าเจ้าข้า
อันทางนี้มาเยี่ยมเลยนะครับ อันทางนี้เยี่ยมนะครับพี่น้องครับปู่เนาว์นะครับ
เขาอยู่นะครับจากทางหางเรือ
การสปีดตัวจังหวะแรกเนียบมากๆนะครับ
นี่เป็น
เน่านะครับ
ดันๆคนหน่อยเด้อเด้อ รอไปเยี่ยม
เรือลงกี่ดอกเรือลงกี่ดอกกี่ดอกกี่ดอก
มันยังออกจากตรวจ ไป เริ่มจะเยี่ยมเริ่มจะเปิดครับ เอามือดันนะเด้อดันเขาดันล่าง ยังมีดันดันหนาๆอยู่นะครับยังเขาอยู่ที่หนาๆอยู่ ตอนนี้คือเลขเรือมันก็สูงนะครับ หลายหมองหลายบ้านตัวเลขก็คือกัน ปู่เนาว์ศิรินภา เอาหลายเอาหลาย เอาไป
ก็เริ่มจางออกจางออกแล้วนะครับปู่เนาว์นะครับ
ของไฟนี่เปิดหน่อยๆเด้ออาจารย์จาง เปิดหน่อยๆแล้วก็ยังมีพุดพุดปาดปาดนี่นะครับ เลขเกือบพอสูง หางดี
ในเวลาหลายครับ
สิรินภาสิไลไผ่
เอาพี่น้องเบิ้งตะเข็บด้านขวามือนะครับ มองจะมีควันของโค้งหางศอกนะครับ
นะครับ ครับสร้างนุ่มนะครับศิรินภานะครับนะครับ
เบิ่งกันไปลุ้นกันไป กำลังจะเข้าโค้งหางศอกนะคือตำแหน่งหางครับ
นะ
ศิรินภา
ศิรินภานะครับ
ฝังตัวเขาคงควันเก่าครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งมองหางศอกที่สองพี่น้องขึ้นไปนั่นประมาณ3-4 ว่าครับ ตอนนี้อยากเป็นรูปที่เรียงๆมีน้ำหนักด้วยกันเด้อ200คะแนนผ่านไป เป็นหกสีมีน้ำหนักนะครับ เป็นหกสีทิมโตนะครับท่าน ลุ้นกันไปลุ้นกันไป
เบานะครับพี่น้องครับศิรินภานะครับ
เอาเหนือบ้านดำตั้งพี่น้อง
เบานะครับ
กำลังจะเบียดตะเข็บด้านขวามือของฝาก้อนตั้งๆดำๆนะพี่น้อง ลุ้นกันไปลุ้นกันไปครับ260คะแนนผ่าน นี่แหละพี่น้อง นั่นคือตำแหน่งหางนั่นคือลีลาการลงของ ทีมงานปู่เนาว์ในนามของศิรินภานะครับ กำลังจะฝังตัวลงมาฝากแก่งๆจำๆก็มือพี่น้อง สำหรับราคาที่คุยกันไว้นั่นเพียง10บ่ใช่ปัญหาครับแต่ว่าตัวเลขอื่นนั่น เบิ่งกันไปลุ้นกันไปครับกำลังจะลดฝาขาวๆแต่บางๆลงมาเป็นช่องสีครามครับนั่นคือตำแหน่งหาง300ผ่านไป
300ผ่านไปนะครับสบายนะครับพี่น้องครับ
ตามช่องสีครามเลยนะครับ10คะแนนผ่าน ฝังตัวลงมาก่อนต้นหัวดำๆแล้วนะพี่น้อง ลุ้นกันไปลุ้นกันไป เส้นดำเส้นแรกตรงกลางเลยนะครับ20คะแนนผ่าน เลข50นี่ บอกพี่บอกน้องว่าบ่ขามนะครับบ่ขามท่านเลขบอก50อีกแผลหนึ่งนั่นบ่ขาม ยังทำเวลา กระทบ ตามลงมา ตั้ง ตั้งครับ340คะแนน